สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มติดตามและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามนะครับเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับพี่ๆ แอท หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับผม สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามาเบอร์นี้ก็ได้นะครับพี่ๆและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับเพียงแค่นะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้จดหมายเลของค์พระที่พี่ๆถูกใจไว้นะครับซึ่งนะครับผมจะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ยี่สิบสามตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดหมายเลของค์พระแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่ใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมไม่มีค่าจัดส่งเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับก็พระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันใน อี พี นี้เลยนะครับ อันนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมพระครูวิมลคุณากรนะครับผม นี่นะครับ ปีสองสี่หกหกนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้ขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญนะครับผมพระครูวิมลคุณากรนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมลองดูลองชมได้เลยนะครับพี่ๆรูปภาพก็มีให้รับชมนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หมายเลขที่หนึ่งนี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม เจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับท่านใดชอบแล้วก็จะได้รับพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่ไข่นะครับผมอินทนสโรนะครับผมอินทสโรนะครับผมนี่นะครับหลวงปู่ไข่นะครับวัดเชิงเลนนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในกล่องกำมะหยี่สีเขียวแบบนี้เลยนะครับผมที่ผมได้มานะครับสำหรับหมายเลขที่สององค์นี้นะครับพี่ๆขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้ด้วยนะครับพี่ๆเป็นจานมือนะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่สองใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผมมีรอยจานนะครับผมที่เหรียญด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่ไข่นะครับผมวัดเชิงเลนนะครับพี่ๆนะครับอินทารสโรนะครับ หลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สองนะครับเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมถัดมาครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สามใน อี พี นี้แล้วนะครับองค์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอ่อเอากล้อง ซูมออกมาหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็จะให้พี่ๆนะครับผมได้ดูกรอบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระสมเด็จรายการนี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังโฆสิตารามนะครับผมจังหวัดกรุงเทพนะครับองค์นี้ผมได้มาพร้อมกับกรอบไม้แบบนี้เลยนะครับพี่ๆเจ้าของเดิมแก แบ่งปันให้แบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สามนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผมหมายเลขสามแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมเก็บกรอบสักครู่นะครับก็จะลงกล้องให้ดูตรงองค์พระกันเลยนะครับผมพระสมเด็จนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลมานะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผมก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังพิมพ์ใหญ่หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สามนะครับองค์นี้นะครับพี่ๆขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี เลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สำหรับพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังนะครับผมหมายเลขที่สามนะครับพี่ๆนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับผมวัดระฆังโฆสิตารามนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงดงามครับผมมาพร้อมกับกรอบประกาศนียบัตรที่ผมได้มาเลยนะครับพี่ๆจะส่งให้ตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผมท่านได้เช่าบูชารายการไหนไปก็จะได้รับรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อทวดนะครับผมเลื่อนรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับปีสองห้าศูนย์แปดนะครับพี่เนี่ยนะครับเนื้อทองแดงนะครับผมมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สี่ใน อี พี นี้แล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ แปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพ่อทวดนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปีพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพิมพ์ผ่าปากนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆผิวสวยเริ่มแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดดูแล้วสนใจนะครับติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาที่ ไลน์ แอดได้เลยนะครับผม แอด หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์โทรก็ได้นะครับผมศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับ แบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับถัดมาครับผมหมายเลขห้าครับอันนี้จะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับผม หลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆชุตินาทโรวัดโคสิทธารามนะครับผมเหรียญบาทน้ำมนต์เหรียญนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับพี่ๆแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมทางช่อง YouTube เลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเหรียญบาทน้ำมนต์องค์นี้นะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ห้านะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญบาทน้ำมนต์เหรียญนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบนะครับถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้านะครับพี่ๆเนื้อทองแดงนะครับเหรียญนี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หกนะครับหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมรุ่นสร้างบารมีปีพศสองห้าหนึ่งเก้านะครับ หลวงพ่อคูณนะครับผมวัดบ้านไร่นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หกแล้วนะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับ เหรียญนะครับผมรุ่นสร้างบารมีปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับพี่ๆหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถัดมาหมายเลขเจ็ดครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมพิมพ์เตารีดนะครับพี่ๆนะครับพ่อทวดองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับ นี่นะครับหลังเตารีดนะครับผมนี่นะครับ องค์นี้นะครับเป็นหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าดูแล้วสนใจนะครับติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับ พระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่เจ็ดนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับถัดมาครับผมเป็นเหรียญนะครับพระพุทธโสธรนะครับพี่ๆเมืองฉะเชิงเทรานะครับปีสองสี่หกศูนย์นะครับพี่ๆเป็นเหรียญเปลือยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมพระพุทธโสธรนะครับผมเมืองฉะเชิงเทรานะครับ นี่นะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ดูผิวกันได้เลยนะครับพศสองสี่หกศูนย์นะครับพี่ๆนี่นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่ เจ็ดแล้วนะครับออกหมายเลขที่แปดแล้วนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขที่แปดแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมาครับผมเป็นล้อแม็กนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนี่นะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญกลมนะครับเหรียญล้อแม็กนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับพี่ๆนี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมอันนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆผมได้มาสภาพไหนก็เปิดแบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ จะเป็นเหรียญล้อแม็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่เก้านะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระนางพญานะครับผมพระกำลังแผ่นดินนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเอาขออภัยด้วยนะครับเป็นสมเด็จจิตรลดานะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับในราคา หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จจิตรลดานะครับหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมนี่นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้รายการที่สิบแล้วนะครับ ถัดมาครับผมจะเป็นนะครับพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมองค์นี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับพี่ๆ นี่นะครับดูกันได้เลยนะครับผมสำหรับพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมหมายเลขที่ สิบเอ็ดแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้อตะกั่วนะครับพี่ๆนี่นะครับ พระที่มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับผมที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะครับผมในประเทศไทยนี้นะครับผมนี่นะครับสำหรับพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมถัดมาครับผมเป็นพระเปิมลำพูนนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสองนะครับรายการนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่สิบสองนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มนะครับ นี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับนี่จะเป็นผิว ด้านหลังองค์พระนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สิบสองแล้วนะครับ ถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสามนะครับอันนี้จะพิเศษสุดๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับชุดกรรมการนะครับของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับในนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับผมผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่แล้วก็จะเป็นนะครับขุนแผนผงพายกุมารพิมพ์เล็กนะครับแล้วก็จะเป็น พระ น่าจะเป็นสมเด็จนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับอิสริโกนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับนำแต่ละองค์นะครับผมออกมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันก่อนนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นองค์แรกในชุดนี้เลยนะครับผมขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆสำหรับชุดสามองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสามนะครับราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดดูแล้วสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับจะได้รับทั้งหมดสามองค์แล้วก็กล่องเดิมที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับขุนแผนพิมพ์ใหญ่ก็คือองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็จะมีอีกสององค์นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นขุนแผนพิมพ์เล็กนะครับผมผงพายกุมารพิมพ์เล็กนะครับผมในชุดนี้นะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่เป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้เลยนะครับ สวยงดงามครับ องค์สุดท้ายนะครับผมใน อี พี นี้อ๋อในชุดนี้นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับก็จะเป็นสมเด็จนะครับผมปู่ทิมนะครับ นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นยันปู่ทิมนะครับผม นี่นะครับพระสมเด็จนะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมชุดสามองค์นี้นะครับราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม เจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับด้านหลังก็จะเป็น ยันแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมเก็บองค์พระนะครับผม ใส่ในกล่องเดิมสักครู่นะครับพี่ๆต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับพี่ๆพี่ๆไม่ต้องไปกังวลนะครับผมเวลาที่ผมจะส่งไปให้ผมแพ็คให้อย่างดีนะครับก็จะได้รับพระนะครับผมที่ตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผมไม่มีบิ่นไม่มีหักแต่อย่างใดนะครับเช่าองค์ไหนไปก็ได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดสามองค์นะครับผมใน อี พี นี้นะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถัดมาครับจะเป็นเต่านะครับผมรุ่นสุขใจนะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะครับ เต่ารายการนี้นะครับผมหมายเลขสิบสี่ครับหกร้อยห้าสิบนะครับผมเป็นรุ่นสุขใจเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสำหรับเต่านะครับผมรุ่นสุขใจนะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ สิบสี่ แล้วนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับข้าวหลามตัดเหรียญนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงองค์นี้นะครับ นี่นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผมนี่นะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผม ดูให้ชอบนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้นะครับ ถัดมาครับหมายเลขที่สิบหกนะครับอันนี้จะเป็นพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงครุฑนะครับพี่ๆพ่อปานองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพ่อปานพิมพ์ทรงครุฑนะครับ รายการที่สิบหกแล้วนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับ หลวงพ่อปานนะครับผมวัดบางนมโคนะครับ เป็นพิมพ์ทรงครุฑแบบนี้เลยนะครับพี่ๆด้านหลังก็จะเป็น แบบนี้นะครับผม สวยสวยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบหกแล้วนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนนะครับผมหลวงพ่อทวดหลวงพ่อทิมนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับ เหรียญนะครับผมพุทธคุณซ้อนนะครับผมหลวงพ่อทวดหลวงพ่อทิมนะครับ ปีศูนย์เก้านะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับ วัดช้างให้นะครับผมจังหวัดปัตตานีนะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับสถูปหลวงพ่อทวดนะครับผมเหรียญนี่ถือว่าสวยงดงามมากๆนะครับผม ปีสองพันห้าร้อยเก้านะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมเหรียญนี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับผมองค์นี้นะครับมาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรเลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญเม็ดแตงนะครับผมพ่อทวดนะครับพิมพ์หน้าผากสี่เส้นนะครับพศสองพันห้าร้อยหกวัดช้างให้นะครับจังหวัดปัตตานีนะครับผมนี่นะครับท่านใดเช่าไปแล้วก็จะได้รับพร้อมการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สิบแปดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับสำหรับเหรียญเม็ดแตงนะครับผม องค์นี้นะครับ เก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเก้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นอัลปาก้ากระไหลทองนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม สวยงดงามนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมเนี่ยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่สิบแปดนะครับผมเก้าร้อยบาทนะครับถัดมาครับหมายเลขที่สิบเก้าครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังหลังยันสี่นะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าสนใจก็ สอบถามนะครับผมเข้ามากันได้นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันสี่แบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามนะครับผม หมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับองค์ที่ยี่สิบแล้วนะครับจะเป็นปิดตาปลดหนี้ปู่โตะนะครับอันนี้ฝังตะกรุดสามดอกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้อผงเกสรนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบองค์นี้นะครับ แบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคานะครับแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม แปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับฝังตะกรุดสามดอกนะครับพี่ๆด้านล่างนี้นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับ ท่านใดสนใจอยากดูรูปภาพก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม สภาพองค์พระก็เดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยตรงตามในคลิปนี้แน่นอนนะครับผม รายการนี้รายการที่ยี่สิบนะครับ ถัดมาครับผมจะเป็นปิดตาปลดหนี้เหมือนกันนะครับแต่อันนี้จะเป็นเนื้อก้นครกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหลังยันหน้าเนื้อก้นครกนะครับ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็ฝังตะกรุดสามดอกเหมือนกันนะครับพี่ๆนี่นะครับแปดร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับแปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นปลดหนี้หลังยันนะนะครับพี่ๆเนื้อก้นครกนะครับฝังตะกรุดสามดอกนะครับผมถัดมาครับผมเป็นพระยอดธงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพระกรุยอดธงนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระยอดธงนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเป็นเนื้อโลหะนะครับพระกรุยอดธงนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมกระเช้านะครับผมเปิดผิวหน้าหลังแบบนี้เลยนะครับ สวยงดงามครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบสามนะครับผมรายการสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับก็จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบสามองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมเนื้อกระไหลทองหลังยันสี่องค์นี้นะครับนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ หกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสภาพเหรียญนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสาม ใน อี พี นี้แล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่นะครับเนื้อกระไหลทองนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดไว้ให้กระผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดปุ่มติดตามนะครับผมแล้วก็ปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผมแอดหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมจะส่งพระให้ตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปก็จะได้รับรายการนั้นแน่นอนนะครับพี่ๆจะส่งฟรีด้วยนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ